ในวันนี้ผมก็จะมาเฉลยข้อสอบ O-NET วิชาวิทยาศาสตร์ระดับชั้นม ห้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับ ข้อที่ แปดสิบ ถ้านำเกลือโซเดียมคลอไรด์ปริมาณหลายสิบตันมาใช้ในการทำหิมะเทียม ข้อใดเป็นวิธีกำจัดเกลือปริมาณมหาศาลนี้ที่เหมาะสมและมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุด ก็วงคำนี้ไว้นะครับ ช้อยที่หนึ่งนำไปเผาทิ้ง แน่นอนเลยครับว่าข้อนี้ไม่ใช่แน่ๆ การไปเผานะครับ มันจะสร้างแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งแน่นอนครับว่ามันก็จะทำลายสิ่งแวดล้อม ข้อนี้ไม่ใช่ครับ ข้อที่สองใช้น้ำล้างลงท่อน้ำเสีย เกลือพอมันเข้าไปในท่อน้ำเสียเนี่ย มันอาจจะสร้างความเสียหายใส่ท่อได้ และนอกจากนี้นะครับ ท่อน้ำเสียนั้นจะนำลงไปปล่อยในแหล่งน้ำธรรมชาติ ทำให้เกลือเนี่ยเข้าไปเปลี่ยนน้ำจืด อ่า เดี๋ยวนะครับ น้ำจืด แล้วก็สิ่งมีชีวิตต่างๆ ระบบนิเวศในนั้นนะครับ มันก็จะเปลี่ยนไปเพราะการปนเปื้อนของเกลือทำให้น้ำจืดกลายเป็นน้ำเค็มครับ ดังนั้นข้อที่สองผิดครับ ข้อที่สามปล่อยให้สลายตัวไปตามธรรมชาติ คำนี้ในตอนแรกอาจจะทำให้ดูดีนะครับ แต่ว่าระยะเวลา นานครับ ในการที่จะปล่อยให้เกลือสลายตัวไปตามธรรมชาติ ดังนั้นมันก็ไม่เหมาะสมครับนะครับ เหมาะสมด้วย ข้อที่สามก็ยังคงผิดครับ ข้อที่สี่นำไปทิ้งลงแม่น้ำเพื่อให้ไหลลงทะเล ในตอนแรกคำว่าไหลลงทะเลอาจจะล่อหลอกให้ดูเหมือนข้อนี้ถูกนะครับ แต่ว่าการนำลงไปทิ้งในแม่น้ำก่อนนั้น มันก็จะเหมือนกับในข้อสองเลย ก็คือเนี่ยครับ เปลี่ยนน้ำจืดกับสิ่งมีชีวิตต่างๆ ดังนั้นสิ่งแวดล้อมก็จะได้รับผลกระทบข้อที่สี่ผิดครับ ดังนั้นข้อที่ถูกต้องนะครับก็คือข้อที่ห้าครับ ก็คือการบรรจุลงถุงและนำไปใช้ในอุตสาหกรรมเคมี เพราะว่าจะไม่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมใดๆทั้งสิ้นครับ